สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมไม่แน่ใจว่า สัญญาณนะฮะ สัญญาณจะมี ได้ตลอดไหมในการไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ปักธงชัย นะครับอยู่ที่ปักธงชัย มันไม่แน่ใจนะครับว่ามันขึ้นมาแค่ขีด2ขีดเอง นะครับอาจจะเข้าช้าหน่อยนะครับสวัสดีนะครับทุกๆคนที่เข้ามาในวันนี้นะฮะ วันนี้พอดีมีเคสที่ปักธงชัยนะครับวันนี้ ผมก็เลย มาช่วยเหลือก่อนนะเพราะว่าหนึ่ง ก็คิดว่าเคสเนี่ยน่าจะ ผ่าตัดได้นะน่าจะผ่าตัดได้เพราะว่า จะมีก้อนเนื้องอกออกมาตรงเขาเรียกว่าหน้าท้อง โทษนะตรงหน้าท้องตรงหัวเหน่านะของอันนี้ของผู้หญิงนะป้าก็อายุก็พอสมควรนะตรงหัวเหน่านะฮะแล้วมันก็ยื่นออกมา เป็นก้อนเนื้อนะครับผมว่าถ้าเกิด เอาไว้ให้ดูนะได้เป็นก้อนเนื้อไขมันที่มันเป็นส่วนเกินนะแต่มันยาวมันใหญ่มาก ถ้าผ่าตัดได้ผมว่าคิดว่า เดี๋ยวจะคุยกับอสมนะครับถ้ามีเงินเข้ามาช่วยเหลือป้านะครับสักก้อนหนึ่ง นะครับ คิดว่าน่าจะผ่าตัดกันได้ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวมันจะมืดค่ำ กลับกรุงเทพโอ้ยแดดเปรี้ยงเวี่ยงแดดเปรี้ยง เดี๋ยวให้ ยาวลูกหยีเป็นคนถือ
ไม่โปรโมทกันเลยโปรโมทแต่ยาวนั่นแหละ โอ้โหวันนี้มาไกลเลยนะนี่
วันนี้มาไกลวันนี้มาเต็มยศเต็มชุดเลยนะครับมาเดี๋ยวจะใส่อีกที
อ๋อ
เขาบอกใส่แล้วเหมือนเอกพันธ์
<laughs> อ๋อที่สาเหตุใส่เพราะอยากเหมือนเอกพันธ์ใช่ไหม
มาเหมือนเอกพันธ์หน่อยนะครับ อยู่ด้านในนะฮะเป็นเคสที่ ก็ ถ้าเกิดเขาอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาอยู่มากี่ปี แล้วถ้าการอยู่อย่างนี้แล้วเขารู้สึกว่าโอเคมันก็อยู่ได้ ก็อยู่ไปเรื่อยแต่ ถ้าเกิดว่าไปเอ็กซเรย์แล้ว นะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์กับร่างกายว่าอาจจะเป็นกลายเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรแล้วแต่เราก็เดี๋ยวให้ทางอสมเนี่ย นะครับจากการส่งรถแล้วก็ลองไป เช็คดูที่โรงพยาบาลน่าจะเข้าไปในโคราชเลยนะถ้าว่าปักธงชัยเนี่ยผมว่า โรงพยาบาลอาจจะไม่รับไม่ได้กับเคสอย่างนี้นะฮะ โอเคเราเข้าไปคุยกันดีกว่า ไปตามผมมา เดี๋ยวเก่งเข้าวินอยู่
<laughs> เออ โอเคเข้าบินก็ไม่ถ่ายแล้วล่ะ วันนี้ครับ
นี่ฮะบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ให้เปิดประตูไว้เดี๋ยวรถสวนมา
อยู่ที่
อันนี้บ้านนี้จะแคร์หรือไม่แคร์ไม่รู้แต่บ้านนี้แคร์ครับผม
อ๋อดอกแคร์
เพราะอะไรครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ใครเอ่ยคนนี้ใคร
มีเพื่อนบ้านที่ติดต่อไปค่ะ
บ้าน คนที่ให้
ทุกคนนี่เพื่อนบ้านหมดเหรอ
ไม่ใช่อันนี้พี่ชายอันนี้พี่สะใภ้
พี่ชาย อันนี้
พี่สะใภ้จ้ะ
พี่สะใภ้คือแฟนคนนี้
จ้ะ เป็นพี่ชายของคนที่ การ
คนพิการนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
นี่คือพี่ชาย
จ้ะ
อันนี้เป็น
พี่สะใภ้
พี่สะใภ้ก็เป็นแฟนคนนี้
จ้ะ จ้ะ
แล้วเขามีพี่น้องกี่คนอ่ะ
มีพี่น้องกัน สี่คนมีพี่น้องกันสี่คน
หาผม
ห้าคนแต่ตายไปแล้วสองตายไปแล้วสอง
ตา ตาเอาแม็ก
แล้วพ่อแม่ไปไหนอ่ะ
พ่อแม่ก็ตายหมด
<laughs> พี่น้อง
จ้ะ
นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ 67แล้วครับ
ฮะ 67
เจ็ด
นี่คือบ้านที่อยู่ปัจจุบันอยู่มากี่ปีแล้วบ้าน
จ้ะจ้ะ อยู่มา
ถึง100 ปีไหม
ไม่ถึงค่ะ20 กว่าปีจ้ะ
แค่อะไรขึ้นมาข้างบน
อยู่ข้างหลังค่ะพี่
อยู่ข้างหลังค่ะ
เอาเหรอ
ข้างหลัง
ทำไมไปข้างหลังอะเพราะว่า
แกต้อง
ขึ้นลงนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะพิการ
เพราะว่าขึ้นตรงนี้ไม่ได้ก็เลยต้องเอาไปทำกระท่อมไว้เขาอยู่ข้างล่าง อันนี้พอเอาไปอยู่ข้างล่างแล้วมันจะทำห้องน้ำให้เขาก็ขยับตัวขึ้นไปได้ค่ะ
ต้อง อ๋อนี่ขึ้นไม่ได้
เพราะว่าเขาจะไปห้องน้ำเขาไม่ได้ต้อง
โอเค
อุ้มเขาหามเขาน่ะ หามเขาขึ้นเปไปต้องมีคนช่วยย่ก
สี คนหามสามคนแห่
จ้า ประมาณนั้นเลยค่ะ
เดินเข้ามา อันนี้นี่นะฮะ ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้รถรับไปห้องไปทุ่งนานะครับบ้านตรงนี้ นี่โอ่งในตำนาน
โอ่งอะไรครับเนี่ย
โอ่งแม่นาคพระโขนงที่ลงไป วิ่งหนีลงลงตุ่มเลยนะ
อ๋อ ถ้าหนังเรื่องผีต้อง มาเช่าได้เลยนะใครทำหนังผีเนี่ย
แดดสูง
กัน มาเขาก็เล่นตรงนั้น
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีด้วย
ชื่ออะไรกันชื่ออะไร
ชื่ออะไรบอกที
เรามาข้างหน้าหน่อยได้ไหม
ชื่อยัง ได้ค่ะ
มาคุยกัน เขาจะถัดตัวมาเองนะ อะไรบัง เอาเดี๋ยวเอาทานขึ้นรถเลย
แต่แม่ไม่ใส่
ชื่อเขาชื่ออะไรเนี่ย
นางสาวจวนกบ
จวน
ครับ
โอ้ยอะไรเข้าไปเรื่องไหนวะ นางสาวจวนเหรอ
ครับ จวน
จวนเหรอจวนยัง มาถามหน้ามาทางนี้แดดร้อนไหมไม่ร้อนหรอกเนาะแดดนี้เนาะ เขาคุยได้ไหม
คุยไม่ชัด
หันมา อายุเท่าไหร่อ่ะ หนูอายุเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่นะ
อายุ50
54ค่ะ
54 54
ได้ไหม ก่อนใส่แมส
ใส่ได้ไหม
ใส่ ตา ใส่ให้
อ๋อปิดตาเขาแล้วนะ เขาใส่แต่ปิดจมูกอันนี้ปิดตา
เอา เอาหัน
นี่ท่านี้
เอาหันมา
ลงหน่อยเนี่ยรีเฟกให้เขาดูหน่อยเพราะว่า ให้ทางบ้านเขาดูหน่อย
ก็
ความคิดดีมากเลยพี่
มาทีมใหญ่เลยนะนี่มาทีมใหญ่เลย
มัน ได้ครับอันครับอีกอันไม่ได้เขาหินทับ
มาทีมใหญ่เลย
เดี๋ยวดูนะ เพื่อนครับขาเนี่ยเขาจะไขว้อย่างนี้ตลอด
จ้ะให้ตลอดจ้ะ
อันนี้คือจะเอาปิดรูไว้
อันนี้แบบว่าเอาปิดรูเวลา
อันนี้มีรูนะนี่มีรู
มีจ้ะมีรู แล้วมันก็
เขาจะปิดไว้เดี๋ยวก็ไปลงเลย
มันจะผุไป ตรงข้างในก็มันจะเป็นกระดานไม่อัดแล้วมันจะผุไปแล้วก็เวลาเขาทอดอาบน้ำอ่ะ คือเขาก็จะทอดไปตรงนี้มันหนัก
อ๋อดูนะก็คืออันนี้เราไม่ได้อนาจารหรือลามกใดๆนะก็คืออย่างนี้นะคือขาอย่างนี้นี่ฮะตรงนี้ทั้งนั้นเองที่ผมบอกว่า
จ้ะ
เนี่ยเป็นเนื้องอกจากตรงหน้าท้องด้านนี้เลยเนาะ
จ้ะ
เนี่ยแล้วเป็นแบบเรียกว่าเนื้ออย่างเนื้อเป็นก้อนเนี่ยนี่
ตรงนี้มันจะเป็นแผลกดทับแล้วมันจะเปียเนี่ยคืออย่างนี้มันจะเปียไปเลยเนี่ย
อ๋อมีแผลกดทับเพราะนั้น
จ้ะจ้ะ
ทางนี้ก็ต้องดูแลนะครับเนี่ยฮะ
ดูแลจ้ะ
ผมว่าน่าจะเนี่ยฮะมันเป็นเหมือนกับ <coughs> ตรงนี้มันจะสีกันเห็นป่ะ
นี่สีแดงแล้วสีกันแล้วนะเห็นไหม
เนี่ยก็จะแสบ ตัวนี้จะแสบ
จ้ะ
จะแสบของข้าเพราะนั้นต้องดูแลให้เขาเรียก พี่ต้องเอาเขาเรียกอะไรนะ
อะไรวัด
น้ำมันอะไรที่มันต้องคอยดูไม่ให้มันเสร็จแล้วก็เช็ดแป้ง
น้ำ ไม่ใช่ หนูจะเอาแป้งอ่ะแป้งโยคีแล้วก็
วัสลีน
ใช่
เอาสำลีมาเช็ดให้
วัดวัสลีนวัส
เนี่ย
แป้งแล้ว
ลีน
ผมว่า คุณหมอ ที่โคราชเนี่ยเก่งมากหมอที่โคราชอ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวอสมมีไหมมี
มีจ้ะเอาไปไหนแล้วล่ะ
อสมไปไหน
ไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
กลับไปแล้ว
เอากลับไปทำไมแล้วบอกไม่มา ฮะ
เพราะงั้นเดี๋ยวต้องให้คุยกับอสมว่า ต้องให้ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นเขาชื่อนางอ่อน
นางอ่อน
จ้ะ
ให้พี่อ่อนเนี่ยไปตรวจนะครับไปตรวจรายละเอียดอีกทีว่าเขาสามารถที่จะตัดผ่าตัดให้ได้ไหม นะครับแล้วก็ทำยังไงพออายุก็50กว่า54นี่ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ เขาจะตรวจดูร่างกายถ้าสามารถได้ก็สามารถที่จะ ออกได้นะวันนี้มันเป็นแบบไตแข็งๆนะผมว่าน่าจะเป็น ไขมันหรือเป็นก้อนเนื้อนะฮะ
จ้ะ
แล้วเวลาเขาเข้าห้องน้ำมีปัญหาไหม
ไม่เข้าห้องน้ำเขาก็จะค่อยขยับไปเหมือนที่เขาขยับออกมา
ตำบลตะขบค่ะ
เนี่ยห้องน้ำเขาอยู่ตรงนี้ข้างในเนี่ยจะทำให้เขาตรงนี้เลยจ้ะ
อ๋อแล้วใครอาบน้ำให้เขาอ่ะ
เขาอาบเอง
อาเองช่วยเหลือเองได้
ตรงนี้ตรงแขนเนี่ยเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้จ้ะแต่ตรงมาของข้างล่างจะช่วยไม่ได้ถ้าเวลามันอาบน้ำเนี่ยมันเปื่อยหรือเวลาเขาโทษนะคะเวลาเขา
ใช่ต้อง เช็ดให้เขาเนี่ยรู้ป่ะ
ขี้เขาอะไรเนี่ยมันจะเต็มอยู่ตรงนี้เราต้องเอาสายยางมา
แล้วเขาก็ทำเอง
พี่ตะไคร้ต้องมาจับตรงนี้จ้ะต้องเอาสายยางมาล้างอีก
อ๋อเราทำเองเราก็ทำ เราต้องทำให้เขานะเพราะงั้นไม่ก็เดี๋ยวมันเกิดติดเชื้อ
จ้ะ บางทีก็ไม่มีเวลาเนาะไปรับจ้าง
ไม่ต้องมีเวลาไม่ได้หรอกก่อนไปก่อนอะไรต้องดูแลเขานิดนึง
จ้ะ หนูก็ทำให้เขา จ้ะ
นะเพราะอย่างนั้นเราก็ไม่เป็นพี่สะใภ้ก็แล้วเนี่ย
จ้ะ
ในนั่นด้วย
ใช่
นี่น้องสาว
จ้ะ
ของสามีเราต้องดูแล
อันนี้เป็นมันจะมี
จ้ะ
นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวยังไง
สอง หมู่บ้านนะคะที่
คนนั้นชื่ออะไรเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านจ้ะ
คะ
เดี๋ยวต้องคุยกับอสมด้วยนะ
จ้ะ
เพราะว่า
เอาเขาไปไหนล่ะ
เนี่ยกำลังโทรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้เงินไว้ก้อนหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ ให้เขาพาไปหาหมอเอารถใส่เข้าไปหาหมอแต่ต้องไปที่โรงพยาบาลโคราชโรงพยาบาลโคราชมีชื่อโรงพยาบาลอะไรบ้างนะ
จ้ะ
มหาราช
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 มหาราชว่ามหาราชที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมแต่ถ้าผมว่าต้องมีคนดูอยู่บอกเลยครับว่าเคสอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะทำได้แล้วสงสารเขาอย่างนี้เขาเป็นมากี่ปีแล้ว
จ้ะ จ้ะ
วนนานแล้วครับ
อุ้ยนานแล้ว
กี่ปีแล้วล่ะ
เขาเป็นมาแต่
ประมาณ 20
มาอยู่กับหนูได้5 ปีนี้แต่เขามาแต่บ้านแต่ที่จ้ะเขาเป็นมาแล้วแต่เป็น
ก็เป็นมาแล้ว เป็นตั้งแต่กำเนิดไหมพี่ชาย
จ้ะ พี่รู้ไหม
พี่ชาย
เขาเป็นตั้งแต่กำเนิดไหมหรือว่าไม่ใช่
ยังไม่กำเนิดหรอกครับ
ที่เขามาครั้งแรกค่ะ
ประมาณกี่ปีอะพี่พอรู้ไหม
ไม่รู้ผมก็อยู่คนที่เขาผมอยู่เขาได้ยังไม่เป็นครับที่ผมย้ายมาอยู่โคราชนี่ครับเขาเป็นอยู่กับตอนนั้นอยู่กับน้องสาวผมน้อง
เขามีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ครอบครัวไม่มี
ครับ
งั้นแสดงว่าเป็นถึง10 ปีแล้วไหม
ประมาณนี้แหละครับประมาณ
ต้องประมาณนั้นเลยจ้ะ
ประมาณ 10 ปีแล้วนะแต่
นี้ครับ
เพราะพี่สาว
คงไม่ก้อนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ที่แรกเขามาเขาขนาดนี้ค่ะ
อ๋อแค่นี้เอง
หนูดูอาจารย์แค่นี้ตอนนี้มาอยู่มาประมาณ4 ปีเข้ามาเขาไม่อยู่นะเอ้าทำไมมันอันนี้มันโตโตมาเรื่อยหนูก็สังเกตดูนะ
แต่ถ้า
จ้ะ
หมอเอ็กซเรย์แล้ว มันเป็นเสี่ยงในการเสี่ยง50-50 เราก็ไม่อยากให้ทำ
จ้ะหนูก็ไม่อยากจะ
ครับครับ
แต่คราวนี้เมื่อไม่อยากให้ทำแล้วเนี่ย
ทำ
ต้องเป็นหน้าที่ของเราต้องคอยดูแลเขา
จ้ะจ้ะ
ครับ
นะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้น ผมอยากจะฝากไว้เลยนะครับเพราะว่าไงมีอสมเนี่ยเขาดูแลพวกเราทั้งหมดอยู่แล้วในชุมชนเขาก็จะมีเงินเดือนของเขา
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราออกเอง
จ้ะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้เงินทิ้งไว้
จ้ะ
อาจจะมีเพื่อนๆในหน้าแฟนเพจ Facebook ของผมเอามาช่วยกัน
จ้ะ
ถ้าบอกถามหมอเลยว่ามีค่าใช้จ่ายไหมสมมติเราบอกมีเงินอยู่แค่นี้สัก100,000
จ้ะ
ถ้าสามารถผ่าได้ ถ้าสามารถถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
จ้ะ
นะ
จ้ะ
เคสนึงที่ผมไปที่คอพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็ได้เงินช่วยประมาณ200,000 กว่า ตอนนี้กำลังเอาเรื่องเข้าที่โรงพยาบาลอยู่ก็สามารถดูดไขมันออกได้
จ้ะ
แต่กรณีนี้เหมือนกันนะครับถ้ามีเงินเข้าไปช่วยเหลือ คุณตอนเนี้ย
ตอนนั้น
เพราะนั้นต้องให้อสมเนี่ยเช็คแล้วก็แจ้งให้เราทราบตลอดว่าเคสของคุณพี่คนเนี้ยคุณพี่อ่อนเนี่ย ลงตกลงเป็นยังไง
เข้ามาไหม
สามารถรักษาเขาได้ไหมผ่าตัดเขาได้ไหมเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายเขาไหมเพราะฉะนั้นคนดูแลเนี่ยโอเค
ไป
ก็จะมีเพื่อนบ้านที่ดี
ตรงนี้มา
นะครับถ้ามีอสมที่สามารถ จริงใจนะครับ
จ้ะ
กับลูกบ้านกับอะไรผมว่าเป็นอะไรที่ดีมาก นะ
จ้ะ
พี่อ่อนอยากตัดออกไหม อยากตัดออกไหมครับ
อืม
อยากเนาะ ทุกวันนี้กินข้าวได้ไหม แซ่บไหม แซ่บมันนะ
อื ม
<laughs> สอบกินอีหยังล่ะมักอีหยัง
มากอย่างบอกดิ
ฮะ
ผักกับเนื้อหม
ก็ ดู
ู
หมูแพงอย่าไปกินเด้อช่วงนี้หมูแพงหลายเลย
หมูแพงกินไม่ได้แล้วห้ามกินแล้ว
มาหากินบ่ได้เด้อหมูรอๆ 240
ตอนนั้นก็อยู่กับหลานอยู่อำเภอพัฒนาครับ
อ๋ออยู่วัฒนานคร
ครับ
จ้ะ
แล้วหลานไม่มาด้วย
หลานเขาอยู่ต่างหากผมเอามาเลี้ยง
หลานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
อ๋อเขาก็มีแฟนครอบครัวเขา
ครับ
เป็นลูกของน้องสาวแฟนหนูตอนนี้พี่แม่เขาอะเสีย
อยู่กับพี่น้องสาวผมกับน้องสาวผมเสียไปจะเอาตรงนี้มาเลี้ยงครับ
ก็เลยต้องมาอยู่นี่
ครับ
มาดูแลแล้วไม่มีใครดูแล
ครับอยู่ถ้าขับรถท่าเวียน
เพราะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องทำความสะอาดตรงเนี้ย
บางทีไม่มี ตังจะรักษาเนาะมันเปียบางที
มันเปื่อยเพราะว่าอะไรมันอับเนี้ยนะน้ำแฉะเห็นไหมพอมันเป็นเหมือนเหงื่อตรงเนี้ยตรงเขาเรียกว่าง่ามขาตรงเนี้ยพอมันโดนอะไรเสียดสีมันก็จะเป็นเหงื่อ
โอ้ ไม่มีตังก็ จ้ะจ้ะ จ้ะเป็นเหงื่อ
พอเหงื่อรู้มันจะกัดเนี่ยมันจะกัดมันจะ
ครับ
มันกัด
เพราะจะแสบ
ทำรอด
เพราะนั้นต้องหาคอยหาน้ำมันที่มันไม่เกิดการเสียดสีแล้วก็ใช้แป้งแปะปะแล้วก็เช็ดอะไรทำความสะอาด
มันจะเอาแป้ง
แสบอยู่ไหมเนี่ยแสบบอ ฮะ
แสบบ่เนี่ยแสบบ่
บอ
พูดกับเพื่อนเนี่ยพูดกับเพื่อนไหม
เจ็บบอ บอ
อืม
อันที่ตรงแดงนี่เก็บบ่เนี่ยตรงมันถูนี่เก็บบ่
บอ
เออ
ไม่มีความรู้สึกเลย
บอ บอจังไหน
เจ็บก็บอกว่าเจ็บนะ
บอต้องเกรงใจดอกใช่
งูว่า ต้องนั่นเจ็บมันจะออกห้อนคือแต่ก่อนบ่ก็ต้องบอกว่าออกห้อน
อ๋อข้างในที่เป็นห้องนอนห้องน้ำหมด
ครับห้องน้ำครับ
จ้า
แล้วก็ห้องนอนอยู่นี่เลย
ครับ
จ้าห้องนอนอยู่นี่
ห้องนอนห้องน้ำห้องเดียวกัน
ครับ
ห้องนอนห้องน้ำห้องเดียวเพราะว่าอาศัยเขาตอดเข้าไปได้
ตอดเข้าไปเลย
จ้า
จะไปตอดตอดเข้าไป
ตอดครับก็ดันเข้าไปเลย
จ้า
บ้านนี้3 ล้านขายไหมห้องนี้
ขายเลยเหรอ
ขายไหม
ขายไหม
<laughs> อ๋อ
ขายไหม ขายบ่
เออดีใจดีใจยายอ่อน
ขายบ่ 3 ล้าน
คอนโดเนี่ย3 ล้านขายไหม
ขายบ่คอนโดดังเนี่ย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ผมก็ประสานกับ ผู้ใหญ่หมู่นี้แล้วก็
บอ
3 ล้านนะยายอ่อนขายไหมสามนี่บินพี่บินเขาจะซื้อ3 ล้านขายไหม
อ่ะไม่เป็นไรยายอ่อนเอาอย่างนี้เลยก่ะแล้วอสมเขาจะมาไหม
ผมประสานไปจ้างผู้ใหญ่แล้วครับเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะส่งอสมมา แล้วก็ฝากกับผู้ใหญ่บ้านที่หมู่นี้ไปในตัวเลย เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวยายอ่อนคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะมอบตังค์ไว้ให้ยายอ่อนหน่อยนะ ยายอ่อนมีบัญชีไหมผมบัญชียายอ่อน
จ้าก่อน นี่บัญชีของนี้
นี่ของบัญชียายอ่อน
จ้ะ
ยายอ่อนมีเงินอยู่ในนี้
เดี๋ยวอสมเข้ามาใช่ไหม
ไม่
ประมาณ
หนูโทรหา
ผู้ใหญ่จะมา
จ้ะทั้งสองหมู่แหละหนูไม่มาทั้งสอง
520,000
โอ้ เดี๋ยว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  โอ้มีแต่เลขสอง
เท่าที่สังเกตได้
เออ
ในเงินอยู่ในนี้โอ้บะมี่นะตัวนี้เบิร์ด
ผมมีแล้วเอาโค้ดมาซื้อวิทยุให้แล้ว
แล้ว
ฮะ
อยากได้วิทยุ
วิทยุ
จ้าถ้าวิทยุมาฟังก็เลย
อ๋อ โอ
บ่มีเดี๋ยว้ไปโพสมาให้ซื้อวิทยุซื้อท่านให้พร้อม
อ๋อเงินค่าคนพิการเขาเหรอ
จ้าเงินพิการ800แค่นั้นละ
800
<laughs> จ้า
ได้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ได้มาตั้งแต่เขาอยู่วัฒนาพุ่นจ้ะ
อ๋อก็ประมาณ10 ปีอะเนาะ
จ้า
เดินหน้า
อ๋อเขาทุกครั้งเลยเหรอ
หน้าเดินหน้าเข้าไป
จ้าก็ได้ตัวนั่นละมาเลี้ยงซื้อเขาซื้อกับเขา
อ๋อก็มาดูแลเขาได้
จ้าเอามาดูแลเขาได้
แต่คราวนี้เงินที่ผมให้ไว้เนี่ยก็คือผมอยากจะให้รักษาตัวเขานะ
ก็แบบจะคิดจังสั้นแหละอยากเอามารักษาเพราะว่าสงสาร
นะ อย่าเอาเงินส่วนตรงเนี้ยไปใช้ในสิ่งที่เขาไม่ใช่ส่วนของเขาอะนะ
จ้าจ้า
พี่ชาย
ครับ
ไม่ใช่
รู้นะ
ครับครับลูกครับ
นะเพราะว่าผมไม่อยากให้มีการ เขาเรียกผิดวัตถุประสงค์นะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
ต้องรักษาตรงนี้
ก็คือเนี่ยโอเค
จ้ะ
ก็รักษาเขาก็จะค่ารถค่านู้นค่านี้อาจค่าผ่าตัดถ้าสมบอกส่งแล้วทางปักธงชัยตรง
บ้านมหาราช
โรงพยาบาลมหาราชเขาบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านั้นก็เอาเงินตรงเนี้ยไปจ่ายเราไม่ต้องไปควักเงิน แต่มีส่วนหนึ่งก็คอยเก็บไว้ซื้อข้าวปลาอาหารให้เขาทาน แต่อย่าเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยโดยที่มันไม่รู้ว่าคืออะไร
จ้ะ
นะ
จ้ะ
ผมขอนี่เราพูดกันต่อหน้าออกอากาศหมดเลยนะ
จ้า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 
ขอให้เป็นอย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นได้รับปากได้เนี่ยรับรองว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเจริญนะ
จ้า จ้า
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ป้าอ่อนไว้20,000นะ เอาบอ20,000นั่น เอาบอ
เอาว่า บอกว่าขายบ้านเนี่ยคอนโดหาล้านเนี่ยก็บ่ขาย
20,000เอาบอ นั่น
ยิ้มยิ้มยิ้มเอา
เอาบ่20,000
เว้าที่ละเว้าน้ำเพิ่นเนี่ย
น้อยไปบ่
เว้าในแม่เอาบ่
มากบ่มากหรือน้อย
ให้ตัง20,000มันน้อยหรือหลายอยากได้หลายหรืออยากได้น้อย
ฮะ
อ่า
น้อยบ่ 2,000จ้อสนะเนาะ
เอ้ย
เดี๋ยวผมจะให้ป้าอ่อนไว้5,000นะ อีก 15,000ผมจะโอนเข้าบัญชีนี้ไว้
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีเงินเข้ามาในบัญชีไว้ไหนเดี๋ยวใครเป็นคนเรื่องเกี่ยวกับดูเรื่องเงินบัญชี
หนูค่ะ
เราใช่ไหม
จ้ะ
หนูค่ะ
ถ้างั้นเราก็ เช็คให้ด้วยว่ามีเงินเข้ามาช่วยเท่าไหร่ยังไง
จ้ะ
นะเพราะออกการออกเบิกเงินแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันต้อง มีในการ วัตถุประสงค์ออกเบิกไปเพราะอะไรยังไงนะ ค่านู้นค่านี้ก็ต้องนั่นด้วยนะเพราะว่าคนพิการ
ฮัลโหล
คนนี่อย่าเอาเงินของเขาไปทำในสิ่งอื่น
จ้ะ
นะเดี๋ยวให้ไว้5,000นะเอาไว้เผื่ออสมมาแล้วก็เอาเงิน5,000เนี่ย ไปซื้อของจำเป็นแล้วก็ค่ารถที่จะไปมหาราชไปตรวจนู่นตรวจนี่แล้วก็ถ้าไม่พอก็มา15,000อยู่ในบัญชี นะก็เบิกเอามาแล้วค่ารถอะไรเดี๋ยวมี
ครับ
เพื่อนๆของผมหน้าในใจบุญก็ออกมาช่วยเหลือ
ใช่ใช่ครับ
ป้าอ่อนนะไว้ 5,000ก่อนเนาะอย่าเงินสดไว้เยอะเนาะ
เดี๋ยวผม ฝากพี่เคด้วยถ้าเกิดว่าถ้าเรามีลูกสาว
เดี๋ยวโดนปล้นเด้อ
ขอถ้าเกิดวันไหนเนี่ยเขาจะออกไปนั่งข้างนอกผมจะให้เบอร์พี่ไว้แล้วเอารถลูกสาวเรามารับให้เขาหน่อย
งานบ่ ย่านโดนปล้นบ่ ฮะ
เป่าแหง
บ่
เอา
แถวนี้บ่มีบ่
อืม
มีบ่
ขอบพระคุณมากๆเลยพี่
บ่
อืม
เนาะเขาจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ค่ารถเขาให้ตังค์ตรงนี้เขาไปรักษาตัว
มื้อแลงกินข้าวยังนี่ กินกันยัง
ยัง
นี่กำลังไลฟ์สด
บ่ทันได้กินบ่
เรามารับมันไม่ไกลจากของเรา
อยากกินหยังนี่ล่ะ
จะกินหยัง
อยากกินหยัง
โอเคขอบพระคุณมากเลยพี่เดี๋ยวส่วนเรื่องรถเดี๋ยวผมประสานให้พี่นะ
บอกโลดจะกินหยัง
บอกคนไปเลย
อยากกินหยัง
ขอบพระคุณมากครับ
บ่ฮู้
จะกิน
ต้นเหนือ
ฮะ
กินหมู
หมู
จะกินปลาทู กินหมู
อายุเยอะ
โอ้เมื่อเช้าก็เอาหมูมาให้เมื่อวานนี่ก็หมูมาให้ไม่จะกินหลายแท้
โอ้ย กินแต่ของแพงแหม
หมูโลละ200จะตังค์ใช้ไปซื้อ
ฝากเรื่องรถ
เนี่ยตังค์นี่เด้อซื้อหมูให้เบิดเลย
กันก่อนว่าให้ไปตรวจ
ไปโตนึงนี่
เอา
โตน้อยๆเด้อ
รถตัวติดรถกระบะ
อันนี้5,000นะป้าอ่อนนะเดี๋ยวอีก15,000ผมโอนเข้าบัญชี นี่
คุณขอบพระคุณมากเลยพี่
สาธุก่อนนะรับเงินไว้แน่ โอ้ยเดี๋ยวเก็บเด้อ อยากกินอะไรยังอยากยังให้เพื่อนไปซื้อเด้อ
ส่วนเรื่องรถจะไปโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยผมประสานกู้ภัยพื้นที่แล้วไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วก็อย่าเก็บไว้มองนี่มันจ้าผู้ใดเนี่ย รอดหัวมานี่
เขาก็ได้ไม่ต้องค้างไม่เสียตังค์
ตีเจ้าเด้อ
ฮัลโหล
แจ้งแจ้ง
เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออะไรแล้วก็ค่อยให้เขาไปซื้อนะ
เรื่องรถเนี่ยผมประสานกู้ภัยพื้นที่แล้วกู้ภัยพื้นที่โอเคถ้าจะไปวันไหนบอกจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
โอเค เดี๋ยวก็เบอร์ทางนี้ไว้ถ้าจะไปวันไหนจะให้รถกู้ภัยมารับ
จ้ะจ้ะ
นะกู้ภัยในพื้นที่เขาจะมารับเสร็จแล้วก็ไปที่โรงพยาบาล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มหาราชอย่าลืมนะเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ
เดี๋ยวผมจดเบอร์ไว้ให้ผมจด
จะได้เช็คว่า ได้ยังไง
เบอร์ท่านนี้ไว้ให้ก็ได้
เบอร์
หรือว่าเบอร์ผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเบอร์ผู้ใหญ่กบ
อันนี้ถ่ายหมดแล้วเรียบร้อยนะ
เรียบร้อย อยู่อีกแถบหนึ่งรู้จักผู้ใหญ่นี่อยู่แล้ว
เออจ้ะ
วันนี้พี่บินมาไกลมากนะครับวันนี้
เอาตายเดี๋ยวถ่ายรูปนี้หน่อยจะได้
อำเภอปักธงชัย
มาก่อนหน่อยเราจะได้สู้ๆด้วยทำมืออย่างนี้
เห็นมือยกมือยกมือ
ทำมือให้แบบนี้ให้มือสองนิ้วยัง
สองนิ้ว
ยกมือขึ้น
ติดให้ได้บ่
เฮ็ดได้ปะ
ให้ได้
<laughs> เออ
จังสี่เลย
ยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้ยกขึ้นสูงๆ
ยกขึ้นไว้ยกไว้
โอ้
อ๋อให้4 นิ้วไปเลย
ยกโดนแน่ยกโดนๆถือยก
โอ้
เออ
ยฮุบนี่ฮุบนี่
โดนๆไว้ยกโดนขึ้นไว้
เออ
โอเค
ดู ยายอ่อนเขาจะมีความสุขนะวันนี้
จะอ่อนแล้ววันนี้
ยิ้มยิ้มยิ้มวันนี้มีความสุข
มีความสุขกับแม่นี่ สบายใจบ่ได้ถ่ายรูปกับ
สบายใจเนาะ
เพิ่นเป็นดาราคนนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะสบายใจถ้าไม่ได้ตัดออกหมอไปผ่าตัดออกจะสบายใจ
เออ โอเค
โอเคเด้ออย่าอ่อนเด้อ ไปขอให้ดีครับ
จ้าโอ้ชัดมากเลย
ขอให้ได้ตัดผ่าตัดออกนะ
จ้า
โอเคนั้นก็
บาง
ก็คิดว่าน่าจะ เดี๋ยวเกิดอสมมาเราจะรู้ว่าเขาสามารถที่จะ ไปโรงพยาบาลแล้วทางหมอเนี่ยเขาจะว่ายังไงนะ ก็อยากจะฝากคุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชด้วยนะครับว่ารักษาได้นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะฮะ ถ้าอยู่ในหลักแสนก็ถึงก็เดี๋ยวมีกดโอนเข้ามาก็น่าจะถึงแสนอยู่นะครับ เพราะอยากให้ร่างกายเขาปกติแล้วก็สามารถที่ถ้าเขาไม่มีก้อนตรงนี้เขาจะเดินไปนู่นไปนี่ไหนได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่ได้เพราะว่าขาเขาพิการด้วยไหมขา
ก็ยังดีกว่า
ควายแต่ไม่ต้องมีอะไรติดเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกพันธนาการอยู่กับตัวนะครับ ถึงแม้ว่าโอเคเขาก็สามารถเป็นนู่นเป็นนี่ได้ก็ฝากไว้ด้วยยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจ นะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวก็รีบออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันจะมืดค่ำเพราะคลังเข้ามานี่ลึกมาก
ลึกครับ
ลึกมาก ปักธงชัยแต่เข้ามาในนี้อีกลึกมากนะครับไปที่ผ่านจิมทอมสันมาด้วยนะครับเป็น ไล่หม่อนนะฮะไล่หม่อนของจิมทอมสัน โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน เคสต่อไปนะครับวันนี้จริงๆแล้วตั้งใจไปเคสนู่นนะครับ แก่งกระจานนะเพชรบุรีนะครับพอดีแก่งกระจานยังติดอยู่ที่โรงพยาบาล ก็เลยมาเคสนี้ก่อนเดี๋ยวเคสแก่งกระจานเดี๋ยวอาจจะสัก แต่14 15 16นั้นเดินทางไปที่จังหวัดเลยนะฮะเดี๋ยวพี่น้องจังหวัดเลยเจอกันได้นะครับ14 15 16ครับผมโอเคครับ เข้าห้องเด้ออย่าอ่อนเด้อ ไปเด้อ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  อ ขอให้หายเด้อ จื้อได้บ่ผู้ใดเนี่ย
พอดีอสมมา
จื้อบ่ได้
อสมมาแล้วค่ะ
โอเค
โอเคครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ